สวัสดีค่ะ มาค่ะเก็บผักด้วยกันค่ะ ถึงฤดูกาลเก็บผักแล้วค่ะ ฟังเสียงหักก็มันแล้วค่ะพี่น้องจ๋า อวบมาก สวยมากค่ะ ทำไมเขาขึ้นมาแบบนี้เดี๋ยวให้ชมค่ะ ว่าเขาอยู่แบบไหนเขาถึงมีลักษณะแบบนี้ ยายสนเห็นยังตะลึงเลยค่ะ สวยมาก งามมากนี่แหละค่ะ บางท่านที่เคยเห็นใบก็อาจจะรู้นะคะ แต่ทำไมเขาถึงสวยงามขนาดนี้ ฟังเสียงหักโอ้โหพี่น้องจ๊ะ ช่วงนี้ก็ถึงฤดูการเก็บผักแล้วค่ะ ผักต่างๆก็ขึ้นแล้ว หญ้าฟันสิงโตก็ขึ้นแล้วค่ะ ผักชีล้อมก็ขึ้น ผักหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเริ่มขึ้นแล้วค่ะ โอ้โห เสียงหักพี่น้องจ๋า มันมากเลย ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิค่ะ ใบไม้ก็ผลิเขียวขึ้นมาแล้วค่ะ เพิ่งเริ่มจะอุ่นได้ สามสี่ วันนี้เองค่ะ ในภาคกลางของฟินแลนด์ที่ยายสนอยู่นะคะ แต่สำหรับภาคอื่นเขาอุ่นก่อนนี้แล้วค่ะ ในช่วงภาคใต้ค่ะ เห็นหลานสาวยายสนก็ไปเก็บผักเสี้ยนอยู่ค่ะ ผักเสี้ยน เขตเฮลซิงกิพอมีอยู่ค่ะ พี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆที่อยู่เขตนั้นก็ลองหาดูนะคะ เพราะว่าบ้านหลานสาวของยายสนมันขึ้น มันไม่ขึ้นตรงไหนค่ะ ขึ้นที่หลังบ้านนั่นเองค่ะ อยู่ตามรั้วบ้าน ในสวนดอกไม้เขานั่นเอง ยายสนก็พยายามหาหลายเที่ยวแล้วค่ะ เพราะว่า เขตนี้มันจะอากาศหนาวเย็นนะคะ เย็นกว่าที่เฮลซิงกินั่นเองค่ะ ฝั่งทางโน้นดอกไม้พวกผักเขาก็ขึ้นจน ได้กินกัน แล้วค่ะ แต่อยู่ที่นี่เพิ่งจะเริ่มต้นเองค่ะ อันนี้แหละค่ะ ให้พี่น้องได้ดูได้เห็น ว่าเขาอยู่แบบไหน เขาอยู่ใต้หญ้านี่เองค่ะ หญ้าที่ปลูกเอาไว้ลานบ้านค่ะ
นี่ก็ได้หลายหม้อแกงนะคะ
มันก็เลยขึ้นมาลักษณะนี้ อยู่ที่นี่เนาะค่ะเนาะเราหาหาอยู่หากินตามฤดูกาลเด้อค่ะ พี่ๆน้องๆจ๋าเลยค่ะ มีอะไรนิดๆหน่อยๆได้มานิดๆหน่อยๆเราก็เก็บแช่ฟิตเอาไว้กิน เก็บแช่ฟิตเอาไว้กิน ถามว่าเอาไว้แบบไหนจะเอาไว้ทำอะไร อันนี้นะคะ เดี๋ยวเฉลยให้ดูด้วยค่ะ ให้ฟังว่ามันคืออะไร มันคือรักปัปปรีนั่นเองค่ะ รักปัปปรีก็คือต้นเปรี้ยวที่เขาเรียกกันนั่นแหละค่ะ มันจะมีรสชาติที่เปรี้ยวมาก แล้วทีนี้ยายสนก็ จะเอาไป จัดเก็บถนอมอาหารไว้กินนานนั่นเองค่ะ มันเปรี้ยวจะเอาไว้ทำอะไร เอาไว้ใส่ต้มใส่แกงแทนมะขามนั่นเองค่ะ มะขามอยู่ที่นี่ก็แพงมาก เราก็จัดเก็บอันนี้ไว้แทนมะนาว แทนมะขาม เวลาแกงส้มเราก็เอา ผักชนิดนี้ผสมลงไป หรือว่าจะต้มยำทำแกงอะไรแบบนั้นล่ะค่ะ ที่ว่ามีรสชาติเปรี้ยว เราก็จะเอาผักชนิดนี้เป็น ตัวเสริมให้เขาเปรี้ยวนั่นเองค่ะ ไม่ต้องใช้มะขามนะคะเนาะ มะขามเปียกอยู่ที่นี่แพงมากพี่น้องจ๋า อันนี้ถามว่าทำขนมได้ไหม ทำเต้าส่วนได้เด้อค่ะเด้อ แล้วก็เอาใส่ทำหน้าพลายขนมก็ได้ค่ะ เอาทำหน้าขนมนั่นแหละค่ะ ก็ทำได้หลายอย่าง อันนี้ก็ที่เห็นนั่นแหละค่ะ ว่ามันเป็นแบบนี้ พี่น้องอาจจะไม่ชินหูชินตาว่าเคยเห็นแต่ต้นใหญ่ๆเนาะ เราก็เห็นในต้นคลิปนั่นแหละค่ะ ก็มาเฉลยกันคือว่ามันคืออะไรเอ่ยนั่นเองค่ะ ก็คือต้นเปรี้ยวที่เรียกกันนั่นแหละค่ะ รับปัปปรีนั่นเองค่ะ เป็นภาษาฟินิชเนาะค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาว อย่างไรยายสนกับคุณตาก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราสองตายายด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆ ทุกรัก ทุกไลค์ ทุกเลิฟ ทุกกำลังใจค่ะ ที่มีมาให้สำหรับยายสนเสมอมา ดูแลสุขภาพค่ะ เจอกันคลิปหน้า วิดีโอหน้าคุณพระรักษาทุกท่าน ขอให้มีความสุขในทุกๆวันค่ะ สวัสดีค่ะ